มาแล้วบอสกระสอบมาแล้วอุ้ยวันนี้คุณยายหนูก็มา สวัสดีค่ะ มาแล้ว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 ก็น่ารักแท้สวัสดีค่ะซอสวัสดีค่ะที่ครั้งแรกที่นี่
บ่ออกจากบ้านนักเทียได้นี่
ตั้งแรกเลย
สวัสดีค่ะแม่ โอ้ยคือเป็นตะเบิงใช่ปะ
ท่านผู้อาจารย์ เอาไปจังได แต่ว่าบุญกฐินก็บ่ได้ฟัง
แสดงว่ามาแล้วต้องได้สอดแจ้งเลยนี่
ถ้ากระถินกระถินปีกายของเขาวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเนาะที่พันผ่านมา
แมนวังได้ใดนี่ล่ะ
กินก็บ่ได้เบิ่ง
ครบรอบหนึ่งปีพอดี เอ้ยคือน่ารักแต่ว่า
บกกลางสูงเด้อ
ยาย
นักดาบ
ยายหนูมาฟังลำนะคะวันนี้ มากับบอสกับโซน่ารักจังเลย มาหลังเวทีแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วนะคะ บอสก็สอดกับฮอดหลังเวทีพอดี เจ้าจะไปร่ำถวายตีนู่นมามาโอ้ยสอดกับพ่อมาจังเลยโอ้ยคือสวยแท้รองเท้าเนี่ย
ถือซอยติ
โยน้ำอาร์ตก่อนก็ได้หรอก
น่ารักพี่น้องน่ารักบ่น่ารักบ่
ใช่ใช่
เห็นหงบ่ล่ะยาย
แม่น แม่นมาไล่สดเนาะ
เออ
ถ่ายคลิป
แล้วนี่นี่เขาเขาไว้นี่
ที่สิ
เออ แมน
เออนี่ล่ะ
งั้น
มองอยู่
มาแล้วนะคะ บอสซ้อมมาถึงหลังเวทีเรียบร้อยแล้ว กล้องขอบเป็นยังคือมั่วบ่
พี่นิวตะวันสิแต่งไปอันนี้ก่อน
ถวายร่ำถวาย
ไม่ไปยังไงข่อยไป
ใช่แล้วหัวหน้าเป็นผู้บอกว่าบอสกับซอก็จะไปนะคะ ไปรำถวายค่ะพระสัตว์
บอกบอก
มาแล้วมาฮอดแล้ว
บอก
เออ
มีปัญหาอยู่
เออ ต้องไปละวัดเจ้าของเนาะ
สิว่าร้องปฏิว่านักดนตรีบ่ซ้อมให้ร้องบ่ได้ยามร้องผิดปฏิว่าเป็นน้ำนักดนตรีหรอก
สอบ
พี่น้องแขก
บอสเด้อค่ะ
แอนอดีบ่ได้สอบใส่ดนตรีเชียร์เด้อค่ะ
แมนเขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะแอนอรดีค่ะ ไม่ว่าเพลงไหนเพลงไหนก็เป๊ะค่ะ
แม่นเดี๋ยวคือมื้อนี้อ่าเพลงอ่า มื้อนี้อันอ่าจบเพลงอ่าอันนั้นเอาบ่บ่เข้าค่ายมาหลายใจเพลงเดียวแล้วก็ แล้วก็
ครูบ้อง
แล้วก็ คือเอาสคริปต์ปกติเฮาแหมหมายถึงว่า
วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดแล้วนะคะทุกท่าน
ไอ้จบเพลงแง่งๆงามๆแล้วก็เอาบ่เข้าค่ายมาหลายใจเพลงเดียวแล้วก็เป็นแอนอรดี
เจอกันที่กลุ่มปิดนะคะ
เป็นแอนอรดีแอนอรดี